飓风之中，战魂舞动，卷起宇宙的星辰。闪光之中，雷电暴风，热火在燃烧。旋转之中，视野朦胧，追着逝去的方向。玄妙之中，激烈对碰，谁是真英雄？是速度，是力量，是平衡技巧，是持久，是防御，是攻击绝招。千变万化的招式如何对抗？分分秒秒不同战况。以冷静眼光判断，随时瞬息变幻，一出招就不可挡。来去无踪的攻击，谁能抵挡？能进能退，随时收放。像飓风变幻无穷，就是力量，我最强。
ตอนจอมโจรดอสผู้ลึกลับ
จอมโจรดอสเขาคือใครกัน
เขาคือคนที่แข็งแกร่งไม่แพ้ชื่อของเขา ถึงเป็นจอมโจรแต่เขาก็เล็งแค่ NADO ที่เขาจะขโมยเท่านั้น
อีกอย่าง ได้ยินว่าเขาจะเอา NADO คืนสู่เจ้าของเดิมด้วยนะ อ๋อ
ถึงผมจะไม่เห็นเขา แต่ผมเชื่อว่าจอมโจรดอสเป็นคนดี ใครๆถึงได้พูดถึงเขาในแง่ดีทั้งนั้น
แต่เขาก็มักจะขโมย NADO ล้ำค่าไปจากพิพิธภัณฑ์ที่มีระบบป้องกันแน่นหนาด้วยนะ
แต่ว่าเขาได้เขียนโน้ตทิ้งเอาไว้ว่าเขาแค่เอาไปเก็บรักษา ก่อนที่จะเจอเจ้าของตัวจริงของ NADO นั่นนี่นา
แล้วหลังจากนั้นเขาก็เอา NADO ไปคืนแล้วด้วย
ฉันว่าเขาไม่ใช่คนเลวหรอกนะ ใครๆต่างก็เชื่อใจเขา ฉันเชื่อว่าเขาจะต้องเอาทันเดอร์สตอเลียนมาคืนเราแน่
อืม นั่นสิ
แต่ว่าคุณหนูครับ นั่นเป็นแค่สิ่งที่เราหวังเอาไว้ ผมคิดว่าทางที่ดีแล้วเราควรจะวางแผนเผื่อเอาไว้ก่อนดีกว่านะครับ
อ๋อ
อืม
นี่จิน
ฮะอะไรเหรอ
คือว่าฉันอยากจะถามนายหน่อย หากนายค้นพบว่าโลกได้เปลี่ยนไปแถมเพื่อนๆก็สูญเสียความทรงจำไปแล้วด้วย นายจะกลัวหรือเปล่า
ไม่เลย เพราะฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็ยังมีเพื่อนๆ เป็นเพื่อนกันตลอดไป NADO จะเชื่อมเราด้วยกันเสมอ เพราะงั้นไม่จำเป็นต้องกลัว แต่คงจะตื่นเต้น เพราะถ้าหากโลกเปลี่ยนแปลงจริง ฉันก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็การผจญภัยใหม่ด้วย
ว้า พอกันทีพอกันที
หา
ทำไมต้องทำแบบนี้กับฉันด้วย ฉันพยายามศึกษานั่นนี่ แล้วก็กินขนมหมดไปสามถุง แล้วก็ศึกษาเรื่องนาฬิกาไปกว่าห้าบท หัวจะระเบิดแล้ว โอ๊ย จะทำยังไงดีเนี่ย โอ๊ย
เขาเป็นบ้าไปแล้ว
ฉันว่าถ้าไม่รีบเอา Thunder Stallion มาคืนเขาแล้วก็เขาต้องทำลายทุกอย่างแน่เลย
จะทำยังไงดีโอ๊ยแผนฉันพังหมดแล้ว โอ๊ยทำไงดี
เราจะมัวรอแบบนี้โดยที่ไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
ดูท่าว่าดอสจะชอบส่วนประกอบหายากของเขานะ
นี่
ฮะ
เอางี้สิ เราก็จัดนิทรรศการ NADO ที่มีส่วนประกอบที่หายาก เพื่อล่อให้เขาปรากฏตัวดีมะ
ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะผมไม่คิดว่าจอมโจรดอสจะปรากฏตัวง่ายๆหรอกนะครับ
ว่าไงนะ
อ๋อ
นั่นสินะ
แต่จะว่าไป
อย่ากังวลไป เขาต้องมาแน่
อ๋อ
โอ้
เขาชื่นชอบ NADO และจะพลาดได้ยังไง เมื่อเขาปรากฏตัวเราก็จะคุยกับเขา แล้วปัญหาก็จะคลี่คลาย
ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่จินเพียงแค่นายพูดแบบนั้นฉันก็รู้สึกว่ามันต้องได้ผลแน่ๆ
บริษัทเอทัสกรุ๊ปจะมีจัดนิทรรศการ NADO ด้วยเหรอครับ
จริง
ห้ามพลาดนะครับเรามี NADO เจ๋งๆที่พวกคุณไม่เคยเห็นที่ไหนเลยด้วยละ
งานนี้ฟรีนะครับเออนี่มาให้ได้นะครับ
มาให้ได้นะครับ ไม่งั้นต้องเสียใจแน่
เชิญมาให้ได้นะครับ
นี่ครับ
อืม
เชิญเลยครับ
ได้ยินไหม
นี่ครับ
นั่นคือโอกาสทองของเราเลยนะคะบอสว่าไหมคะ
มาให้ได้นะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ไปเอาใบปลิวนั่นมาที
หืม
ผมเหรอ ก็ได้แต่ถ้าไม่สำเร็จอย่ามาโทษผมนะ นี่ลีนเธอไปดีกว่านะ
เออ ฉันเหรอคิดจะให้สาวสวยอย่างฉันเป็นคนออกไปเอาอย่างนั้นน่ะเหรอฮะ บอส
อืม
บอสเป็นหัวหน้ามัวรออะไรอยู่ล่ะ
อะไรกันล่ะเนี่ย เฮ้ย
เชิญครับมาให้ได้นะครับ
มาให้ได้นะครับ
ด้วยนะคะ
นี่ครับ
หืม เออ
ขอบคุณค่ะ
มาให้ได้นะครับ
เออผมขอดูหน่อยนะ
ขอด้วยค่ะ
รีบมานะครับ
ดูสิดูสิดูสิ
อืม
พวกเขาจะแสดง NADO หายากแบบนี้มันยอดซะยิ่งกว่ายอดอีก
นี่เบาๆหน่อยสิ
เฮ้ยแค่เห็นใบปลิวก็ตื่นเต้นซะแล้ว
คราวนี้เราต้องโชคดีแน่ๆเลย
คนเยอะขนาดนั้นจะจัดการยังไงอะ
เฮ้ อืมลืมแล้วเหรอว่าฉันน่ะเป็นใคร
โอ้โหบอสของเราไงล่ะ
เยี่ยมไปเลยงั้นเราก็ขอฝากด้วยนะคะบอส
มากันเยอะๆนะครับ
แปลกจริงๆแต่เอาเหอะฉันจะลองไปดู
นั่นน่ะเด
คนเยอะมากจริงๆนั่นน่ะสิเมื่อไหร่จะเปิดนะ โอ้
ตื่นเต้น
รอตั้งนาน
ต้องรออีกนานแค่ไหนล่ะเนี่ยฮะ
ยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะ
เออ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 
นี่เร็วขึ้นหน่อยสิเร็วเข้าเร็วเข้า
ทำไมฉันต้องฟังเธอด้วยไม่ทราบฮะ
นั่นสิกล้าดียังไงมาสั่งชายชาตรีอย่างพวกเราสองคนน่ะฮะ
ก็เพราะฉันฉลาดที่สุดยังไงเลยยะถ้าอยากทำงานสำเร็จแล้วก็เร็วเข้า
เฮ้ย
ตาย หยุดก่อน
เก่งจัง
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณ
หนุ่มๆจ๋าอากาศร้อนแบบนี้สนใจเครื่องดื่มเย็นๆสักแก้วกันไหมเอ่ยมันสดชื่นมากๆเลยนะมันถูกจะไม่ต้องลังเลเลยมาสิหนุ่มๆแก้วแรกชิมฟรีเลยจ้ามาหยิบได้เลย
โอ้
โอ้
ย
อยากได้สัก
กำลังหิวน้ำ
ผม
แก้ว
เลย
ก็อยากได้อ่ะ
ขอสักแก้วนะจ๊ะขอด้วยขอ
ได้เหมือนกัน
ขอเด็ดคน
ด้วย ขอคนแก่ด้วยแก้วหนึ่งมาเลยมาเลยมาหา
ไปไปไปแมวกัน
อืม เออเออฟิน
เฮ้ยใหญ่
นี่เจ้าโง่เอ้ยอย่าดื่มเด็ดขาดเลยนะ
ฮะ
<laughs> นายต้องเรียนรู้จากสาวสวยและฉลาดอย่างฉันอีกมากเลยล่ะสามสองหนึ่ง
อ๋อไม่จริงนะ
ฉันถึงบอกไม่ให้ดื่มน้ำไงล่ะ
ลีนเธอนี่ร้อนจริงๆแต่ก็ถูกใจขอกอดทีสิยาย
เออ เออ โอ้ตาย
โอ้โหน่าจิ้มดินเนี่ย
เอาล่ะไม่มีใครอยู่แล้วคอยดูต้นทางเอาไว้นะรู้ไหม
ได้สิฉันจะไม่ให้ใครเข้าไปได้เลย
เออ
เออนั่นสิ
ฮะ
ฉันคือหัวหน้าไม่ใช่เหรอ
นั่นสิบอส
ตอนนี้เขาน่าจะมาได้แล้วนะ
เราติดตั้งระบบเอาไว้แล้วเมื่อจอมโจรดอชเข้ามาเขาต้องหนีไม่พ้นแน่
ว่าแต่เขาจะดูไม่ออกใช่ไหมว่าเป็นตัวล่อน่ะ
ใช่ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ นั่นก็คืออะไหล่ NADO ที่หายากของจริง
ของจริงงั้นเหรอเออฮะ
เดี๋ยวสิ เจ้าเบื่ออยากให้ระบบดังหรือไง
เออเออขอโทษที
เอาล่ะเรารีบไปแอบดีกว่า ไม่พวกเขาเอาส่วนประกอบล้ำค่าไปไว้ไหนนะอ้าย
อืม
โอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ อ๋อนี่นาย
งานยังไม่เปิดเธอคือ
อ่าคือว่าเออฉันคือเออเออ
หืม
ฉันจัดการได้นะนี่นายไม่รู้เหรอว่าฉันคือใครนะฮะ
เออฮะ เออเออเธอคือ
ยืนตัวตรงระหว่างที่พูด
เออเออครับ
อืม
เราต้องเคารพเธออย่างนั้นเหรอเนี่ย
นี่กระดุมหายไปไหนอะ
เชอะเออ เออกระดุมผมไม่ทันได้สังเกต
ไม่สังเกตเหรอ นายถูกไล่ออก
เหรอได้โปรดเถอะขอโอกาสผมสักครั้งเถอะนะครับผมขอร้องล่ะ
นี่ไปหากระดุมมาแล้วไปอาบน้ำสักหน่อยไปกลิ่นตัวนายน่ะเหม็นชะมัดเลย
เออเออ อุ้ย ได้ครับผมขอตัวก่อนนะครับ
<laughs> ฉันนี่เก่งจริงๆทางโล่งแล้ว ฮะ ฮะ หาเจอแล้วใช่ไม่มีคนโชคดีชะมัดรีบมานะ อ๋อนั่นพวกเขา
พวกซื่อบื้ออยู่ที่ไหนก็มีแต่ปัญหาโถ่เอ้ย
ทำยังไงดีล่ะแบบนี้ต้องเสียแผนแน่
ยี่ไอ้เจ้าพวกงั่งเอ้ยออกไปจากตรงนั้นอย่าแตะต้องเด็ดขาดนะได้ยินหรือเปล่า
งั้นขอแล้วนะ ยี่อะอะ
เหรอ อุ้ย
อะ
อย่า
ยา ไม่จริงเราถูกจับแล้ว
เนี่ยฉันรู้ว่านี่เป็นแค่ความฝัน
ให้ตายเถอะ
เงียบซะแล้วออกมาแล้วออกไปให้พ้นเลยด้วย
เออเออฮะ
เรามีงานต้องทำนะ ไปซะเถอะ
คิดว่าเราจะไปแค่เพราะพวกนายบอกให้ไปเหรอ ถ้าเราไม่ไปแล้วจะทำไม
อืมอืมอืม
ก็ดีกล้าหาญมากตกลงไม่ไปใช่ไหมะฮะ
ชายชาตรีพูดคำไหนคำนั้นไม่ไปก็คือไม่ไป
งั้นเราคงต้องจับส่งตำรวจแล้วล่ะ
แต๋วแตก เราก็แค่ล้อเล่นกันขำๆแบบเฉยๆนะ ซ้ายหันหน้าเดินซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ยอมพวกเขาอีกจนได้อะ
ยอมอย่างนั้นเหรอฉันเป็นคนอยากออกมาเองตั้งหาก
พอได้แล้วน่าอายชะมัดรีบไปกันเถอะบอส
น่าโมโหจริงๆเลยเราต้องตั้งระบบใหม่แล้ว
ฮะ
อย่าคิดมาก
อ๋อ อ๋อ
ฮะ
ไม่จำเป็นหรอก
ฮะ
นี่คือวงแหวนปะทะที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยเอทัสกรุ๊ปใช่ไหม นี่ถือว่าเป็นส่วนประกอบอีกอย่างที่ล้ำค่ามากจริงๆแต่ว่า มันไม่ได้หายากขนาดนั้นหรอกนะ
นายน่ะคือจอมโจรดอสใช่ไหม
นั่นคือสิ่งที่ชาวเมืองเรียกฉันน่ะ
และคนที่เอารีโมทนาฬิกาควบคุมไปจากแลบวิจัยของดรหลุยก็คือนายใช่ไหม นายทำไปเพื่ออะไรงั้นเหรอ
หมายถึงนี่น่ะเหรอ
เขาน่ะมักจะหัวเสียเวลาที่มีคนมาทำลายแผนการของเขา เวลาแบบนี้การวิจัย NADO ก็จะหยุดชะงักไปด้วย ซึ่งพวกเราไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น
ฉันสนใจแค่สิ่งที่ต้องการฉันไม่สนอย่างอื่นหรอก
จะอะไรก็ช่างนายต้องคืนเรา
ขอโทษด้วยฉันไม่คิดจะคืนให้พวกนายหรอกนะ ทำไมล่ะ เพราะว่าทันเดอร์สตอเลียนต้องการมันยังไงเล่า
ตัวมันน่ะเหรอ
พลังแห่งเทพของนักวิจัยไม่เข้ากับทันเดอร์สตอเลียนเลยสักนิดเดียว
นักวิจัยเหรอ หมายถึงดรหลุยน่ะเหรอ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรแต่การที่นายไปขโมยมาโดยไม่ได้รับอนุญาตทำแบบนั้นน่ะมันเห็นแก่ตัวและไม่ถูกต้องนะ
ตอนนี้พวกนายยังไม่เข้าใจนะสิ
ฮะ
แค่เปิดใจรับฟังพลังแห่งเทพนายก็จะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของพวกเขาแต่พวกนายเลือกที่จะเมินเฉย
ฮะ ความรู้สึกงั้นเหรอ จอมโจรดอท นายอาจจะพูดถูก แต่ถ้าไม่มีเหตุผลเราก็ยอมรับไม่ได้ ถ้าเราพูดกันไม่รู้เรื่องแบบนี้งั้นเรามาดวล NADO กันสักครั้งเถอะ มาสิมาสู้กัน ทำให้พวกเราเข้าใจทุกอย่างในเรื่องที่นายพูดมานะ
เอางั้นก็ได้ดีเลย ฉันกำลังอยากอยู่พอดี
อืม เอาเลย
มาสิ
ไปเลย
ไปเลย
ฮะออกตัวแบบนั้น
ฉันจะแสดงให้นายเห็นถึงพลังของทันเดอร์สตอเลียนเอง
เราต้องรู้ให้ได้ว่านั่นเป็น NADO แบบไหน แบบโจมตีงั้นเหรอ ไม่สิมันตอบโต้การโจมตีแบบนั้นหรือว่าจะเป็นแบบแข็งแกร่ง ฮะเข้าใจแล้วมันเหมือนกับโฮลี่วิสเกอร์มันคือแบบสมดุลที่เปลี่ยนได้ทั้งแบบโจมตีและแบบแข็งแกร่ง แต่มันดูเป็นมากกว่า NADO แบบสมดุลทั่วๆไป ฉันไม่เคยเจอคู่แข่งแบบนี้มาก่อนเลย มาลองดูเถอะ โฮลี่วิสเกอร์เข้าไปที่กึ่งกลาง
นายอยากจะดูประเภท NADO ของฉันใช่ไหมล่ะฮะ
ฮะ ถูกจับได้ซะแล้ว
ฉันจะแสดงให้ดูเอง ทันเดอร์สตอเลียนแสดงความสามารถออกมาเลย
เขาคิดจะทำอะไร ถึงเอาแต่ปะทะกัน นี้แรงปะทะจะต้องอ่อนลงแน่ ฮะหยุดนะโฮลี่วิสเกอร์นายห้ามตามการโจมตีเด็ดขาด บอกให้หยุดได้ยินหรือเปล่า ฮะโฮลี่วิสเกอร์เกิดอะไรขึ้น
เร่งความเร็ว
อะไรเนี่ย
NADO ของเขาหมุนเร็วขึ้นด้วย
อะไรกัน เป็นไปไม่ได้
นั่นล้อกันเล่นใช่ไหม
ฮะ
สถานการณ์แบบเนี้ยโฮลี่วิสเกอร์จะไม่มีทางไปอย่างแน่นอน
โฮลี่วิสเกอร์เกิดอะไรขึ้น
ไม่เข้าใจเหรอเพราะนายนั่นแหละ
ฮะ
นายไม่รู้ด้วยซ้ำว่า NADO และพลังแห่งเทพทำอะไรได้แบบเนี้ยยังจะเรียกว่าเป็น spinner ได้อีกอย่างนั้นน่ะเหรอ
ฉัน
จินดู NADO ของนายให้ดีๆแล้วจะเข้าใจเอง
ฮะ โฮลี่วิสเกอร์นั่นสิ ความจริงนายเก่งกว่าที่ฉันคิด เข้าใจแล้วนายอยากบินสูงขึ้น และฉันต้องเชื่อนาย จัดการเลยโฮลี่วิสเกอร์ บินไปเลย
โอ้
โอ้
มันไม่สะทกสะท้านเลย
ไม่หรอกนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ลุยเลยโฮลี่วิสเกอร์สลับการโจมตี พลังดาวหาง ดีมากโฮลี่วิสเกอร์
จะโจมตีสักกี่รอบฉันก็ยังรักษาความเร็วได้ และนั่นก็ยิ่งทำให้ทันเดอร์สตอเลียนมีความสมดุล
งั้นดูให้เต็มตาพุ่งขึ้นไปเลยโฮลี่วิสเกอร์ เอาเลย ฮะชนะแล้ว
เห็นหรือยัง นายเข้าใจที่ฉันพูดแล้ว
ดอทนายพูดถูก ฉันสนใจแค่ตัวเอง แต่ฉันไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของโฮลี่วิสเกอร์
พี่จิน
นี่จิน
โลกมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ทั้งส่วนประกอบ NADO หรือเทพ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่เปลี่ยน นั่นคือมิตรภาพจากการแข่ง และความเชื่อที่เกิดขึ้นในใจ
นาย
ฉันดีใจที่ได้เจอนายนะ
ฮะ
แต่โทษที ฉันจะเก็บทันเดอร์สตอเลียนไว้อีกสักพักหนึ่ง
ฮะ
ตามไปเร็ว
รอก่อน
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
เฮลิชโกส
ฮะ
นั่นอะไรอ่ะ
ในที่สุดมันก็อยู่ที่นี่
เกิดอะไรขึ้น
มันไปไหนแล้ว
เขาไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย ถ้าหาไม่เจอก็ไม่ต้องโผล่หน้ามาให้ฉันเห็นเลยเอ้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 ยไม่ฟัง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 
ด็อกเตอร์ลูอิสฟังฉันก่อนนะ
ฟังนะ ฉันว่าดอทมีเหตุผลที่เอาของของนายไปนะ และฉันก็เชื่อด้วยว่า Thunder Stallion เองก็ต้องการให้เขาเป็นผู้ควบคุมมัน
แทนที่จะทำเพื่อตัวเองนายได้ใช้ความรู้เพื่อสร้างประโยชน์ให้คนอื่นมันเจ๋งจะตายไปนะ
เออจริงเหรอเขาเล่นเก่งเหรอ
แน่นอน เขาใช้รีโมทนาฬิกาได้อย่างคล่องแคล่วด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอเก่งขนาดนั้นเชียว ถ้าหากเขาไม่รู้วิธีใช้แล้วก็มันต้องพังแน่ๆโอ้นั่นสิไว้ฉันจะไปดูบันทึกอีกทีนะจะต้องมีประวัติการใช้มากมายตราบใดที่เขายังใช้มันอยู่ โอ้ย โอ้ยเจ็บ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 
เออจริงสิ ด็อกเตอร์รู้ไหมว่า Hellish Ghost คืออะไร
Hellish Ghost งั้นเหรอ พวกนายไปได้ยินมาจากไหนกันน่ะ เออหรือว่าจะได้ยินมาจากจอมโจรดอส
จินและเพื่อนของเขาต้องการรู้เรื่องราวเกี่ยวกับ NADO ที่แสนน่ากลัวที่มายังโลกใบนี้จากมิติอื่น สิ่งที่ยากที่สุดคือมันจะทำลาย NADO ทั้งหมดที่มีบนโลก แล้วแบบนี้โลกจะเป็นอย่างไร